ขอคืนนะ ข้างในมีความทรงจำ โม สุดเศร้า เบิร์ดโทรศัพท์หาย เรียกได้ว่าล่าสุดเบิร์ดเทคนิคทำโทรศัพท์หาย วอนใครเก็บได้ขอคืน หากไม่ได้คืน ภาพความทรงจำกับแตงโมคงไม่มีรูปแล้ว เบิร์ดเทคนิค แฟนหนุ่มของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ แตงโมนิดา หากใครติดตามเบิร์ดมาตลอดหลังสูญเสียคนรักจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ก็จะได้เห็นภาพแห่งความทรงจำของเขากับแตงโมนิดาอยู่ตลอดในทุกๆโมเมนต์ แต่ล่าสุดเบิร์ดเทคนิคได้ประกาศแจ้งลงอินสตาแกรมว่าโทรศัพท์มือถือของตนเองหาย และมือถือเครื่องดังกล่าวมีความทรงจำกับแตงโมนิดาเยอะมาก วอนขอคืน โดยมีข้อความระบุว่า ใครเจอโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องสีแดง หายที่แยกคอกวัวราชดำเนิน เมื่อคืนวันที่ 1 ช่วงเวลาตี 3 เก็บได้หรือเจอ รบกวนติดต่อหรือฝากไว้ที่สน.ชนะสงคราม หรือเพจแอนนา หรือฝากไว้ที่ร้าน BKK Inc. หรือทักมาส่วนตัวได้เลยครับ ขอความกรุณาช่วยเหลือ พร้อมกับเขียนแคปชั่นที่สัมผัสได้ถึงความเศร้าอยู่เต็มหัวใจ ภาวนาขอพระเจ้าก็แล้ว ขอโมก็แล้ว ถ้าไม่เจอก็คงไม่มีรูปลงแล้ว ความรู้สึกเหมือนกับการสูญเสียของที่เรารักมากไป หามา2 คืนแล้ว ขอให้เจอคนดีเก็บได้ ผมมีค่าเสียเวลาให้ครับ @melonp.official ที่รักเขาทำโทรศัพท์หาย เขารักษามันไม่ดี ความทรงจำรูปเราสองคนคงไม่มีอีกแล้ว เหลือแต่ความทรงจำในสมองของเบิร์ด ใครเจอโทรศัพท์มือถือเครื่องดังกล่าวในบริเวณคอกวัว โปรดส่งคืนเบิร์ดเทคนิคนะคะ